ประเทศด้วยที่เรารายงานกันว่ากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
แล้วก็เรื่องของการที่ไม่มีอัตราการเกิดใหม่ หรือว่าอัตราการเกิดใหม่ชะลอตัวลงจนทำให้จำนวนประชากรลดลง
ครับ
แล้วก็จำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างจีน
อืม
อินเดียประชากรเพิ่มขึ้นอันนี้คือเขามีการผลิต ประชากรอยู่พอสมควร แต่ว่าตรงกันข้ามก็อย่างจีน
ครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่มีรายงานเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะคะ
อืม
ก็ส่งผลมาถึงเรื่องของอนาคตทางการศึกษาด้วย แล้วก็จำนวนของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นบุคลากรทางด้านของการให้ความรู้อย่างครูค่ะ ที่เยอรมันเองเขาก็มีการรายงานนะคะว่าบุคลากรครูเริ่มที่จะขาดแคลนมากที่สุดในรอบ 50 ปีเลยทีเดียวค่ะ นายไฮเพเทอร์ไมดิงเกอร์ประธานสมาคมครูของเยอรมนีกล่าวเมื่อไม่นานมานี้นะคะว่าระบบการศึกษาของประเทศกำลังเผชิญกับภาวะขาดแคลนครูครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปีค่ะนี่เป็นปัญหาที่ส่วนใหญ่เกิดขึ้น บอกว่าเป็นเพราะทำตัวเองด้วยนะคะก็คือเขาบอกว่าจำนวนของครูที่เป็น
ครับ
บุคลากรใหม่ๆเนี่ย ลดลงไปอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ ผลสำรวจจากกลุ่มกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงกิจการวัฒนธรรมระดับรัฐของเยอรมนี ดำเนินการ ในส่วนของเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นเยอรมนีคือหน่วยงานนี้เนี่ยเขาก็มีการไปตรวจสอบนะคะแล้วพบว่าปัจจุบันนี้ เยอรมนีเองมีตำแหน่งครูว่างถึง 12,000 อัตราและอาจพุ่งสูงขึ้นถึง 40,000 อัตราได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยหลายโรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วนะคะ
ครับ
มีการยกเลิกการเรียนการสอนล่วงหน้าเนื่องจากว่าขาดแคลนบุคลากรนั่นเอง ด้านสถาบันเศรษฐกิจเยอรมนีหรือว่า IW ได้เปิดเผย ผลการศึกษาที่ระบุว่าเยอรมนีกำลังเผชิญกับภาวะขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะด้านอื่นๆนอกเหนือไปจากบุคลากรครูด้วยนะคะเป็นผลมาจากอะไร ผลมาจากภาวะประชากรสูงอายุมีเพิ่มขึ้นและภาวะขาดแคลนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ พร้อมทั้งแนะนำเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจแก่ทุกคนรวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะ โน้มน้าวให้มีการอาสาทำงานกันนานขึ้นพูดง่ายๆว่าเกษียณอายุจากเดิม เราตั้งเป้าเกษียณไว้ที่อายุเท่าไหร่
ครับ
อาจจะขยายเพิ่มขึ้นซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลด้วยนะคะหรือแม้แต่ การโน้มน้าวให้ทำงานนอกเวลาเพิ่มขึ้นหากว่าต้องการเขาบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้จะมีงานค้างรอการสะสางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายฮูเบอร์ตุสเฮล กล่าวว่ารัฐบาลเบอร์ลินไม่ได้มีแผนเพิ่มอายุเกษียณนะคะเนื่องจากว่าการกระทำเช่นนั้นถือว่าไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้องเพราะหมายถึงการตัดเงินบำนาญที่แท้จริงสำหรับคนจำนวนมากซึ่งไม่สามารถทำงานได้นานขนาดนั้น พูดง่ายว่าปกติเกษียณแล้วเนี่ย อายุที่เหมาะสมหลังจากนั้นก็คือควรจะได้เงินบำนาญแต่ถ้าบอกให้ทำงานนานขึ้นเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นว่าต้องทำงานแล้วได้เงินเดือนแทน แล้วก็ได้เงินบำนาญช้าลงนะคะ คือรัฐบาลเยอรมนีกำลังพยายามอย่างหนักเลยในการเพิ่มการดึงดูดแรงงานจากต่างประเทศด้วยค่ะ ด้วยการผ่อนปรนกฎการพำนักอาศัยรวมไปถึงยังจะลดเกณฑ์รายได้สำหรับบัตรอนุญาตทำงานที่เรียกว่า Blue Card อีกด้วยนะคะ และจะใช้บัตรที่เรียกว่าบัตรโอกาสสำหรับผู้ที่มีศักยภาพสูง ตอนนี้ถือว่ากลายเป็นต้องหาแรงงานทักษะในภาคต่างๆ
ครับ
ที่ขาดแคลนจากต่างประเทศนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อาจจะ ต้องมองกันยาวๆในอนาคตนะคะ หลาย ๆ ประเทศก็มองตัวอย่างกันแบบนี้นะคะ ว่าแต่ละประเทศที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับเรื่องของประชากรนี่คือสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น คนที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันให้ประเทศเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าไปได้นั่นเองนะครับซึ่งก็หลายประเทศเนี่ยก็เห็นความสำคัญต่อเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าถ้าไม่เพียงพอเนี่ยก็จะเขาเรียกว่านำเข้าแล้วกันนำเข้าแรงงานนะครับจากทางต่างประเทศเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาเติมเต็มให้ประเทศสามารถที่จะเดินหน้าไปได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของค่าไฟครับ